มายด์ ณภศศิตอบกลับแล้ว หลังโดนชาวเน็ตแซะไม่สวยเท่าแอฟ ทักษอร เรียกว่าเริ่มเปิดตัวกันมากขึ้นแล้วสำหรับนักแสดงสาวมายด์ ณภศศิกับไฮโซหนุ่มทายาทตระกูลดังสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่ไม่มีรูปคู่ออกมาให้เห็น แต่ทั้งการถ่ายรูปและการไปเที่ยวต่างๆ ก็อยู่ในมุมที่เหมือนกันให้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดค่ะมายด์ ณภศศิก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เล่นกับลูกสิงโตตัวน้อยที่เขาใหญ่ โดยเป็นมุมกล้องถ่ายเดียวกับสงกรานต์ที่ได้ลงไว้ จนหลายคนใจฟูเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักที่เรียบง่ายของคู่นี้ แต่งานนี้ดูเหมือนจะแอบมีดราม่าขึ้นมาเบาๆค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่า ไม่มีใครสวยเท่าแอฟเลย คนนี้ยิ่งไม่สวยค่ะ ซึ่งทางด้านมายด์ ณภศศิเห็นแล้วก็เข้าไปกดไลค์คอมเมนต์ดังกล่าวแทนการตอบโต้ด้วยการพิมพ์ข้อความใดๆกลับ ซึ่งต่อมาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมที่ชาวเน็ตคนนี้ได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่น่ารักในพื้นที่ของมายด์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ